พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง ศิลปะ สาระทัศนศิลป์
วิธีการและเทคนิคการใช้สีไม้ การระบายสีไม้แบบเส้นบังคับสี การจับสีไม้ระบายสีให้จับเหมือนจับดินสอเขียนหนังสือ แต่สันมือแตะกระดาษแผ่วเบา เพื่อสายมือ ทำให้ฝนสีได้คล่อง การวาดและการระบายสีไม้แบบเส้นบังคับสี เริ่มจากการวาดภาพที่ต้องการด้วยเส้นดินสอดำมากๆ หรือเมจิกดำ หรือพู่กันก่อน แล้วจึงระบายสีในภาพ การระบายสีไม้ในภาพที่วาดด้วยเส้นดำจะช่วยให้เกิดรูปร่างชัดเจน หากไม่ใช้สีดำจะใช้สีอื่นก็ได้ แต่ควรเป็นสีที่เข้มมีน้ำหนักนะครับ มาดูการระบายสีแบบไล่น้ำหนักกันนะครับ การระบายควรระบายจากอ่อนไปหาเข้ม คือค่อยๆเพิ่มน้ำหนักมือทีละน้อย และฝนเส้นถี่ๆ อย่ากดมาก เส้นจะนุ่มนวลนะครับ การฝนสีไม้คือการถ่ายทอดรูปร่าง รูปทรง และสีของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยสีไม้ โดยวิธีการฝนเส้น ตัวอย่างการฝนเป็นเส้นตรง และนี่คือตัวอย่างการฝนเป็นเส้นตัดกันนะครับ การฝนเป็นเส้นเฉียง จะได้แบบนี้นะครับ การฝนเป็นเส้นขมวด เมื่อขมวดได้แบบนี้แล้ว แล้วขมวดเส้นเป็นรูปนะครับ การฝนเส้นแบบไร้ทิศทาง ขมวดเส้นแล้วสอดสี จะได้แบบนี้นะครับ มาดูการระบายสีภาพธรรมชาติกันนะครับ วาดภาพธรรมชาติที่ต้องการก่อน แล้วจึงระบายสีส่วนใหญ่ของภาพ ระบายสีส่วนใหญ่ซึ่งในภาพนี้คือสีของท้องฟ้านะครับ เมื่อระบายสีท้องฟ้าเสร็จจึงระบายสีดอกบัว ใบ และตัวผึ้ง เสร็จแล้วจึงเก็บรายละเอียดของภาพ แต่งเติมและแก้ไขจุดบกพร่องนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะสวยงามแล้วนะครับ